สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องวันนี้ก็มาพบกับฟังประกาศอีกแล้วครับสำหรับวันนี้ผมก็จะมาพูดอัปเดตเกี่ยวกับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนของเดือนพฤษภาคม 2565 นะครับว่ามีอะไรบ้างก็คือน่าจะมีส่วนลดให้เพียบเลยนะครับและก็รับสิทธิ์เงินอีกหลายเด้งนะครับก่อนอื่นจะไปฟังรายละเอียดต่างๆก็ช่วยกดและก็ติดตามให้ทางช่องเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับมาเช็คชัดๆกันเลยนะครับเปิดรายละเอียดและการรับสิทธิ์สำหรับผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนตามปฏิทินของเดือนพฤษภาคม 2565 กันเลยนะครับมีส่วนลดหลายรายการและจะได้รับสิทธิ์เงินอีกหลายเด้งนั่นเองครับมาดูกันที่วันที่ 1 พฤษภาคม 2565 ก็ที่ผ่านมานั่นเองครับก็คือได้เท่าไหร่ก็คือก็เหมือนเดิมนะครับก็คือวงเงินซื้อสินค้าอุปโภคบริโภคที่จำเป็นสินค้าเพื่อการศึกษาจากร้านธงฟ้าประชารัฐก็คือ 400-500 บาทต่อเดือนเป็นเงินวงเดิมก็คือ 200 กับ 300 บาทและวงเงินจากโครงการเพิ่มกำลังซื้ออีก 200 บาทนั่นเองใครได้ถือคือคนที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐทุกคนที่จะได้นั่นเองครับ 2 ก็คือได้เท่าไหร่ก็มีค่าเดินทางค่ารถโดยสารสาธารณะแบ่งเป็นรถเมล์รถไฟรฟม.และก็ BTS 500 บาทรถบขส. 500 บาทและก็รถไฟอีก 500 บาทต่อคนต่อเดือนไม่สามารถกดเป็นเงินสดได้นะครับสำหรับส่วนนี้นี่เองครับสำหรับถามว่าใครได้ก็คือผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐทุกคนก็จะได้นะครับมาดูข้อที่ 3 ก็คือจะได้เท่าไหร่วงเงินซื้อก๊าซหุงต้ม 45 บาทต่อ 3 เดือน 3 เดือนก็คือใช้ได้ 1 ครั้งนั่นเองโดยนำบัตรไปซื้อกับร้านที่เข้าร่วมรายการไม่สามารถกดเป็นเงินสดได้เช่นเดียวกันใครที่จะได้ในส่วนนี้ก็ผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเหมือนเช่นเคยนะครับมาวันที่ 15 พฤษภาคม 2565 จะได้เท่าไหร่ก็คือเงินสงเคราะห์เพื่อการยังชีพแก่ผู้สูงอายุที่มีรายได้น้อยที่ได้รับสิทธิ์ในโครงการลงทะเบียนเพื่อสวัสดิการแห่งรัฐก็คือเงิน 50 บาทกับ 100 บาทต่อเดือนนั่นเองผู้สูงอายุที่ได้รับสิทธิ์ตั้งแต่เดือนตุลาคม 64 ไปจนถึงกรกฎาคม 65 จะได้รับเงินเข้าบัตรในเดือนเมษาถึงเดือนกันยายน 65 ใครที่ได้บ้างก็คือผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐที่มีอายุครบ 60 ปีบริบูรณ์ขึ้นไปนั่นเองสำหรับผู้สูงอายุที่มีรายได้ไม่เกิน 30,000 บาทต่อปีได้รับเงินสงเคราะห์ 100 บาทต่อเดือนและผู้สูงอายุที่มีรายได้มากกว่า 30,000 บาทถึง 100,000 บาทต่อปีได้รับเงินสงเคราะห์แค่ 50 บาทต่อคนนั่นเองครับมาดูวันที่ 18 พฤษภาคม 2565 ได้เท่าไหร่ก็คือก็จะได้ค่าน้ำ 100 บาทต่อครัวเรือนต่อเดือนสามารถกดเอาเป็นเงินสดได้สำหรับค่าน้ำนะครับ ใครได้บ้างก็ครัวเรือนที่ใช้น้ำประปาไม่เกินเกณฑ์ที่เขากำหนดไว้และได้ลงทะเบียนใช้สิทธิ์เรียบร้อยตั้งแต่เดือนตุลาคม 64 ถึงกันยายน 65 นั่นเองและก็ได้เท่าไหร่ค่าไฟก็คือ315 บาทต่อครัวเรือนต่อเดือนสามารถกดเป็นเงินสดได้ใครได้ก็ครัวเรือนที่ใช้ไฟฟ้าไม่เกินเกณฑ์ที่กำหนดและได้ลงทะเบียนใช้สิทธิ์เรียบร้อยตั้งแต่เดือนตุลา 64 ถึงกันยา 65 ก็จะได้ในส่วนนี้นั่นเองครับมาดูวันที่ 22 พฤษภาคม 2565 ได้เท่าไหร่เบี้ยความพิการเพิ่มเติม 200 บาทต่อเดือนสามารถกดเป็นเงินสดได้และสะสมใช้ในเดือนถัดไปก็ได้ด้วยสำหรับเบี้ยพิการ 200 บาทนะครับใครได้ก็คือผู้เป็นผู้ที่พิการที่มีอายุ 18 ปีขึ้นไปที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับสำหรับคนพิการที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปีโอนเข้าบัญชีธนาคาร 1,000 บาทต่อเดือนจากเดิม 800 บาทและผู้พิการที่มีอายุ 18 ปีขึ้นไปมีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐโอนเข้าบัญชี 800 บาทและจะได้รับเบี้ยความพิการเพิ่มอีก 200 บาทต่อเดือนตั้งแต่เดือนตุลาคม 63 เป็นต้นมาโดยจ่ายเข้ากระเป๋าอิเล็กทรอนิกส์ e-money ในบัตรสวัสดิการแห่งรัฐของผู้ถือนั่นเองขณะที่นายสันติพร้อมพัฒน์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังเผยเงื่อนไขหลักเกณฑ์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐที่จะเปิดลงทะเบียนรอบใหม่ในเดือนกรกฎาคมถึงสิงหานี้ซึ่งแบบฟอร์มที่ใช้ในการลงทะเบียน ก็คือ เป็นอันที่เสร็จเรียบร้อยแล้วเหลือเพียงการเชื่อมข้อมูลผ่านระบบออนไลน์เท่านั้นเองที่จะผ่านระบบออนไลน์กับหน่วยงานต่างๆเพื่อตรวจสอบว่าผู้มีรายได้น้อยจริงหรือไม่เพื่อลบคำครหาที่ว่าช่วยคนจนไม่จริงหรือคนจนไม่จริงมาถือบัตรคนจนได้อย่างไรนั่นเองสำหรับช่องทางการลงทะเบียนจะลงทะเบียนผ่านออนไลน์เพื่อให้ข้อมูลเชื่อมต่อฐานข้อมูลทั้งหมดทั้งภาครัฐและส่งเจ้าหน้าที่ของธนาคารของรัฐช่วยกรอกข้อมูลให้กับผู้ที่ต้องลงทะเบียนโดยคุณสมบัติผู้ลงทะเบียนรอบใหม่ก็คือเป็นสัญชาติไทยมีอายุตั้งแต่ 18 ปีไม่เป็นข้าราชการรัฐวิสาหกิจผู้ต้องขัง ต้องมีรายได้สัดส่วนแต่ละรายเฉลี่ยของครัวเรือนต่อคนไม่เกิน 100,000 บาทด้วยไม่มีทรัพย์สินทางการเงินได้แก่เงินฝากสลากพันธบัตรและตราสารหนี้ภาครัฐเฉลี่ยเกิน 100,000 บาทต่อคนไม่มีกรรมสิทธิ์ในสังหาริมทรัพย์เกินกว่าที่กำหนดไว้เช่นบ้านเดี่ยวทาวน์เฮาส์พื้นที่ไม่เกิน25ตารางวาห้องชุดไม่เกิน35ตารางวานั่นเองเงื่อนไขใหม่คือต้องไม่มีบัตรเครดิตด้วยและต้องไม่มีเงินกู้เช่นกู้สำหรับที่อยู่อาศัยไม่เกิน1,500,000 บาทวงเงินกู้รถยนต์ก็ไม่เกิน1ล้านบาทนั่นเองอย่างไรก็ตามหากมีข้อสงสัยสามารถสอบถามข้อมูลการจ่ายเงินได้ที่ call center บัตรสวัสดิการแห่งรัฐโทร 02 109 ถึง 2345 ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ตั้งแต่เวลา 8:30 น.ถึง 17:30 น.หรือที่กรมบัญชีกลางก็โทร 02 270 6400 ในวันเวลาราชการนั่นเองครับ